อู้ แต่ออก ออก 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 ออกอีหลี
เอ้า
ตัวนี้สอดได้แห้งวะ
โซ่แน่ โซ่แน่ พี่ พี่ เอาพี่
แน่
เอ้า เมื่อเห็นวาสนากล้องนี่ล่ะ วาสหากล้องนี่ ให้เขากล้องครับ
ลุงพล
สอง แตกไหม โอ้
เฮ้ย
แม่นบ่ได้
โอ้ หลายเติบ ซ้อนบ่นี่
ซ้อน ซ้อน
ใส่ผ้าเขียวซ้อน ปลาน้อย
ปลาน้อย ปลา
ปลาสลิด สลิด ทุกบ่อ บ่แม่นบางบ่อ <laughs> มี
อีกแล้วก็มาอีก
ผู้บังคับบัญชาจะให้ออกจากราชการบ่
โอ้ แต่ปลาเข็งน่ะตัวใหญ่
โอ้ย ปลาดุกก็หลายเว้ย
ไว้พวกนี้มันแดงปลาดุกเอง
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ดิ เออ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ใส่กึ่งไว้ ใส่กึ่งไว้
ทำตามุดเอตี้เหรอ
คนจะเงื่อนอยู่อะ
แต่ว่าตัวใหญ่ๆ นี่มันบ่ได้เลยนี่ บักหนามหาง หัน มี มีเด้ตัวใหญ่นี่ก็ อันก็โค้มจับมันโยมจับบ่ได้
อยู่บ่หั่น เดี๋ยวท่านเจ้า
ได้ตัวหนึ่งบ่ ยาวคาศอกนี่นะ จำ ตัวเดียวกันนะ
เดี๋ยว ตรงไหนวะ ปลานี่
เสิร์ฟ
โซ่แน่ โซ่แน่ พี่ พี่ เอาพี่
แน่
ลุก ลุก พี่ก๊อฟ แรงดังอยู่บ่
เอ้า
ตัวนี้สอดได้แห้งวะ
โอ้ย มันมาเฟื่อซื่อๆ
ขยายนำเด้อ ขยายนำเด้อ
ขยายให้มันตัวใหญ่
<laughs>
นี่ นั่น นั่น นั่น
ขยายมันสิใหญ่
บ่เห็นกล้อง กล้องบ่เห็น
หน่อยแล้ว ตัวใหญ่แม่โซ่ ตัวน้อยบ่ต้องโซ่
<laughs> กำหัวสุดหาง นี่พี่น้อง ไผกำลังหาลุงพรนี่ ลุงพรอยู่นี่นี่ <laughs> บ่แม่นลุงพลเด้อ <laughs> ลุงพรตกอับ <laughs> ได้หาปลาตามสระกิน
ของปลาก็บ่มา อู้ ตาย ตาย ออก ออก ออกอีหลี อุ้ย บักใหญ่ กูถืกปลาดุกมัน ออกเรื่องผิด ออกเรื่องขาด เอ้ย มันหมุนออกเลย เอาอยู่ว่าปลาดุก
ปลาดุกบ่ต้องเอาดอก ปล่อยเลยปลาดุกกัน
โอ้ย ออกมาแฮง นี่มันหมุนออกข้างๆ นี่เลย ไงหนึ่งซ้ำโยนขึ้นเด้อ ว่าตัวนี้บ่ลงเด้อ ถ้าบ่มันออก แน่
อุ้ย ตัวนี้ น้ำบกวาบเลย เบิ่งขนาด ขนาดแขนนี่ เฮ้อ อุ้ย ตัวนี้ น้ำบกวาบเลย เบิ่งขนาด ขนาดแขนนี่ เฮ้อ เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวเราจัดให้เลย โอ้ ได้ประมาณปนหนึ่งล่ะ มันอบ มันสิสุกพอดีเลย
มาวันใดบอก
เหลืองอุ้ยหุย
สามกระสอบ
ข่อยบ่เชื่อ